โอเค
เดี๋ยว อันนี้นะฮะ เมื่อกี้ถ่ายลืมกด <laughs> จากป่ามันนะครับ นี่นะฮะดักไว้ลักษณะนี้นะครับ หัว เราได้แกะรอยกันว่ากระต่ายได้เข้าร่องนี้นะครับ เราก็เลย ดักไว้ทางนี้2ผืนนะฮะเก็บแล้วนะครับ2ผืน หัวนี้2ผืนนะครับ แล้วก็หัวนู้น2ผืนนะครับฝั่งนู้น เพื่อที่เวลาเราไล่นะครับเผื่อย้อนหลังมาก็กลับมาติด2ผืนนี้ ครับถ้าเกิดไปหน้าก็ไปติด2ผืนนู้นนะครับ เพราะว่า กระต่ายถ้าอยู่ร่องมันส่วนใหญ่จะวิ่งตามร่องมันเลยนะครับ นี่นะครับ มันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเกษตรกรบอกว่าให้ย้ายไปให้หน่อย มันมีกัดอ้อยอยู่หัวนู้นนะครับ ตะข่ายผืนยาวนะครับ37 เมตรนะครับ ทำขายกันอยู่นะครับ นี่นะฮะเป็นพื้นที่ของเช้าช่วงสงกรานต์ปี 63นะฮะ ช่วงโควิดก็ไม่ได้ไปไหนก็ ออกมา ช่วยเหลือเกษตรกรเขานะฮะนี่นะที่จะติดแบบนี้นะครับ ครับสำคัญที่สุดนะก็คือการวางแผนดักนะครับ แล้วก็การ แกะดูร่องรอยของกระต่ายนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา แกะรอยไม่เป็นหรือวางแผนดักไม่ได้ มันก็โอกาสที่จะได้ตัวก็ไม่ค่อยมีนะครับ
แหมขอบคุณมากเลย
นี่นะฮะ ครับตัวนี้ก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับนี่นะครับ ก็ add ไลน์เข้ามาครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0931180613 นะครับ เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ เบอร์เดียวเท่านั้นสำหรับการ add ไลน์แล้ว หรือไม่ก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันก็ได้นะครับ มีเก็บเงินปลายทาง มีโอนก่อนนะครับ ซึ่งโอนก่อนก็ราคา 700 บาท เก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มอีกผืนละ 80 บาทนะครับ ของเคอรี่นะครับ โอนก่อนส่งของ JT Express นะครับ โอเคครับ วันนี้1แต้มครับ เดี๋ยวเอาไปใส่กล่อง